กิจกรรมทหารพันธุ์ดี การแปรรูปสัตว์น้ำ วันที่ 18 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2565 นางสาวนิภา กาลศรี ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราช นำข้าราชการและบุคลากร ลงพื้นที่หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ 43 ตำบลกะปาง อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อให้ความรู้เบื้องต้นแก่พลทหารในการเลี้ยงสัตว์น้ำ ได้แก่ปลาและกบ ทำการสาธิตการแปรรูปผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำเพื่อเพิ่มมูลค่า หากจำหน่ายเป็นปลาดุกสด ราคาจำหน่ายเพียงกิโลกรัมละ 60 บาท เมื่อทำการแปรรูปเป็นปลาดุกแดดเดียว ราคาจำหน่ายเป็นกิโลกรัมละ 200-250 บาท อีกทั้งในช่วงที่ฟ้าปิดไม่มีแสงแดด ก็แปรรูปปลาดุกเป็นน้ำพริกปลาดุกฟู และยำปลาดุกฟูกับมะม่วงเบาในท้องถิ่น โดยได้รับเกียรติจากท่านพลตรีรักชาติ รัตนาศักดิ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 43 และพันโทคุ้มธรรม สิงหนาถ ผู้บังคับหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ 43 เข้าร่วมกิจกรรมสาธิตการแปรรูปปลาดุกทั้ง 3 เมนู ทั้งนี้ได้ร่วมถ่ายทำรายการอาสาเพื่อประชาชนทางช่อง 5
เกี่ยวกับปลาดุกแดดเดียวนะคะ หมูแดดเดียว ปลาดุกฟู แล้วก็มีน้ำพริกปลาดุกนะคะ ก็สองสามเมนู
สามารถติดตามรับชมรายการอาสาเพื่อประชาชนได้ทางช่อง 5 ซึ่งเมื่อรายการออนแอร์ทางทีมงานจะนำมาประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะคะ สามารถติดตามรับชมกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ